อ่ะฮับเนาะฮึบ โอ้ได้บ่ล่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุขสุขบนฮึบพัด <laughs> แห่งคือ มือโกบ่ โอ้ยแซ่บบ่เนาะกินในเบิ่งกันนะ แซ่บ สบายดีปะลุงแล้ว
มาลุง
สบายดีปะลุง
มาทำอิ่มว่ะ
เอาฮับฮับทาฮับทาฮับ หมักละมุดพี่น้องเอ้ย หรือว่าหมักยางบางบางบ้านเอิ้นหมักยางอึ๊บแน่แตกซ้ำ <laughs>
อย่าพ่อสินสิ
อืม
เด็กนี่แหละ
แซ่บแซ่บว่าซั่น
เอาเอง
หน่วยใหญ่เนาะ
ไปเคยกินพี่น้อง
กลัวมันบ่ได้อยากง่ายทางเทิง
อือโห
ไป
อ่าพอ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 
มันลายชะก้อนมันชุกอิ่มลายจะเอา
ต้อยน้ำบ่ต้อยมันเน่าเลย
ลูกให้ร้านกินชะก้อน
แก้มแดงอะไรอยู่เทิงนะ สิพากันลงน้องอะไรได้นี่นะ
นี่นี่นี่หมากนี่ เน่าเลย
ตัดภาพลงมาทงพี่น้องเอ้ย ทีมงานเราส่วนลงน้องมานี่ว่าซั่น หาแนวกินแรงก่อนเพิ่นว่า ไปพี่น้องไป ลงกระโปแต่ปฏิเสธ ทีมงานส่วนก็ลงพี่น้องเอ้ย
ของง่ายได้ล่ะ
ของใหญ่ได้ฮะ เต็มหันโหหาโลได้ป่านะ <laughs> ตัวโน่เอ้ย มีทงแยงอีกอยู่ไหนฮะ อ๋อพี่น้องเอ้ยมาหอดแล้ว ปลากระบอนบุเบียบุเบียอยู่ ไปพยายามมึงนะ จันก็ถือเลยเนี่ยสงสัยถือเลยเนี่ยคันมันบลันเป่า ให้น้องโตโน่ยามเบิ้งพี่น้องเอ้ย ยามมึงรู้ลูกพี่โตโน่ยามบ่เป็นใช่ไหมเนี่ย
รถโน่จับมันหิวรถ
จับง่วงมันหิวขึ้นมา เฮ้ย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 ตัวเทิงไป
หิวนะมันหิวขามันนั่นจับสองขานั่น
เออ เออเออจับนั่นแหละเออยกขึ้นมา พอพอพอ ซ้อมมึงรู้แม่นยังอันถือฮะ
บ่ยัก
กบบ่
ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นดูโอ้ยยามก็บ่เป็นตัวโน่เอ้ย
จับมาเป็น
ตั้งขึ้น ตั้งปลายมันนะขึ้น เออนั่นแหละ เอาซองเบิ้งวันนี้เปิดซองมาดูมีหยัง
มาข้อ
ตัวใหญ่ป่ะ
อืมใหญ่อยู่
ฮะ
ใหญ่อยู่
รับเอา
พอดีมันสิปล่อยไป <laughs> มาเอาลูกพี่มาเอา โอ้ย
ไว้แล้วก็ลุกไป เออ
มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ทีมงานชวนมาลงหนอง เพื่อได้ปลา
ทำไหนเนาะ
จับดิ หางมัน
น้ำก็ยังเลิกพอสมควรอยู่ได้เนี่ย
ไฟคือมันลง
มาห้อยมีบ่เนาะ
เย้าเลยดิ
ขยาวนะเฮ้ยให้ห้อยล่น เอาขึ้นไว้ข้างๆคือเก่าอันละ เออพอพอพอ อืมพี่น้องเลย ลุกกุ๊กกัวอย่าเฮ็ดได้โดโน่พ่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังก็รู้นี่จ้าอัน
น้องโตโน่
ไอ้เก้าเลิกเราบอก
ยังอยู่กับบ่หลาย ทางหน้าเบาดาวพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อแต่ตัวน้อย
ปลาดุกมีตัวหนึ่งมึงหาหมด
ตัวหาเบาดาวให้เพิ่นมา ตึกเฮพี่น้องเอ้ย ลงมือก้อนนั้นลุงมาลงก็บ่ได้ดอก มันเป็นยังหนาวตอนนะ เป็นอะไรตัวเนาะ ฮะถึกป่า ถึกปลาดุก <laughs> ปลาดุกผักแพ้ลูกพี่ไว้อีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห เจ็บอีกแล้วลูกพี่ข่อย
โอ้ย
อ้าว
ปากตาย
ปลาดุกปักมือเลยพี่น้อง
จังเลย
จำเลย ว่าลูกพี่ จำเงียงเลย โอ้ยมันก็เกินไปเห็นว่าแล้วก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วไปยัดข้องมาแดงวะ
ไม่อยากเอามันมันเพิ่นมา
นี่พี่น้องเอ้ยบาดาวมาแล้วทั้งเนี้ย
สบายดีเลยพี่น้อง
คือไว้อยู่แถวห้างกระบ้างสายโทรศัพท์
โอ้บินอีกกัน
โอ้โหป้าดเธอลุงวะ ห้างกระบ้างหูหรือว่าคนกลุ่มลงมาแล้ววะนั่นนะ ไว้ขนาด จวดจัดพี่น้องเอ้ย
เข้าไป เข้าไประยะเอาได้
อืม
แต่แต่คือกันคันว่า
อ่า
คันว่าตั้งใจไปอะโอ้ย
เดี๋ยวนี้รถ
จั่วไปเลยนะ
อื ม สายจวดพี่น้องเอ้ย
แต่สลามร้ายอยู่บ่
เดี๋ยวขึ้นแล้วบ่ดาว กับนั่นแหละอย่าอย่าว่านไปใกล้มองกันสายจันนะ มันมีสลาม แล้วว่านน้องแท้นะ
ปลาบ่ดีเนาะเฮ็ดแต่หัวดำๆอยู่
<laughs> เอา บ่ดาวมาเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วมัน ดังแหละ
ให้เคยหล่ามานะอีกพี่น้องพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักเชยหล่าสิมาหรือบ่
อยู่ดีบ่ โอ้ยแย่อยู่บ่ขาดไปดิ
<laughs>
ว่าที่แค่ขาดมานก็มีเนาะ
เออ
แต่มีกบเนาะ
เซียนกบบ่
จะมีกบเลยไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
กบเลยกบได้ตัวหนึ่งแล้วกบ
นี่กบน้อยเย็บ
ใช้จันเนี่ยมือแรงถือกบ
อ้าว
<laughs> จะหัวขนาดยังวะ เดี๋ยวรอรุ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมามันอยู่บ่เนาะ
รอรุ่นรอรุ่นเบาดาวลงแล้วนี่
เห็นนะ มันคือสิได้รุ่นคือปีที่แล้วอยู่บ่วันนี้ก็
<laughs>
ปีที่แล้วมันรุ่นได้
ปีแล้วนี่โหเจ๋งๆเนาะ บ่บ่ดาวปีแล้วนี่ปลาลายอีหลี ปีนี้น่ะบ่คือเก่าได หาใช้ปลาดุกนะ
ใช้จอมมันเนาะ งงอยู่เดี๋ยว
ช่วงบ่ได้มีคดี
ปลาบ่ลายได้ปีนี้นะ มันยัง
น้อย ปล่อยบ่
ปลายัง
อันนี้เนาะ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยปลานิลกับปลาเลี้ยงบ่เอาเอาแต่ปลาธรรมชาติได้บ่เนี่ย
ไป
ปลานิลปลาตะเพียนปลา
เอาไว้ให้มันใหญ่
แมน เอาแต่ปลาดุกกับปลาคอปลากระเดิด ปลาขาว
ทุกหลายพวก
บ่มีจะเอามาจีนะ เรียกกัน
เออปลาดุกบ่นะ
สารได้ มาเนาะ
เป็นได้บ่ล่ะซูนอยู่ ชีรีอยู่เนี่ย พ่อแต่บอกห้อย เนี่ยมันไปบ่เป็นนะ <laughs> พ่อแต่บอกห้อยเนี่ยมันไปซ่าบ่ได้วะ
คือแท้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เห็น
ปีนี้ต่างปีกายเด้อ
ต่างได้ปีแล้วนี่แฮรุดชอกแล้วมันถึกโลดป่านะ
ค่อยทำแค้นทำบ่ได้
อืม อ้าวเอาโลดปลาคอสำแขนซ้ำหมดเลยนะ
ปีนี้บ่เห็นประตู
แต่ว่าปีนี้มันต่างปีกายพี่น้องเอ้ย
ว่าหายเบิด
สายยักษ์ตัว
สาม
สาม โอ้ หักเงียงหักเงียง พี่น้องเอ้ย หักบ่ ระวังระวัง มันเสียบได้ฮะเนาะสี่เกเรอยู่นะ
ปลาขาวบ่ได้เอาบ่ปลาขาวนี่
เอาโลดปะขาวนะ โอ้เคยหลากันมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อ
เอาไหมเนาะเอาไหมใส่ของครับ
กุมปะกอใหญ่ซอยกันนี่ โอ้ย บ่พี่กาย
รถแม่นก
เคยละพี่น้องเอ้ย
ทั้งยังก็ ปีนี้มันต่างปีกาย
อืม
โอ้ ลองของลองยังอีกเว้ย
ของขังอีกบ่
ไปก็บ่ถือมานำ
<laughs> ของค้างป้าไว้อยู่ซุ่มอยู่เฮือนบ่ ไก่น้อยเด้ <laughs> ของขลัง แม่หยังล่ะของขลังไก่น้อยว่าซั่น <laughs> เคยหลามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีพี่น้อง
ปาดเถอะๆ
ปลานี่ใช่ว่าปลาเต็มอยู่ซะ เออทีนี้ปลาเนาะ
โอ้ยบ่มีนะระบ่าวเอ้ย ปีนี้นะอึดอยาก บ่คือเก่าแล้ว อ้าวบ่ทันได้หักเงี่ยงบ่เนาะใส่ได้ไหมเอาเอายาใส่ได้ไหม เอาขี้ดินแห้งนะใส่หักเงี่ยง
ลงมาถึงเลยลุง
บ่นะ
มันก็บาทสองบาทบ่
อืมฮักก็ได้ผลบาทสองบาทแล้วก็บ่าวดาวก็ฮักก็ได้สักบาทที่สองบ่าวดาวก็ได้
มันเห็นเนี้ยพอโต
มันทันได้เห็นอิหยังซ้ำนี่
เออ
โอ้ยยังว่า
ลงงมในเก็บก่อน
อืมจัดจัดจัด
แฮกขาได้กันเลย
นี่แต่ผู้แหขาดเนาะ
โอ้ย
ไม่ยัง
โตฟู
<laughs>
กระโตฟูเว้ยแล้วแล้วเลยดิ
ไปเหยียบไว้ให้เคยลาเป็นลูกผู้ลงงม
โอ้ยผู้จีลงงมคือกันเลยเขียดเนี้ย
เขียนน้อยวะเขียนหมื่น เออเขียนยังเขียนเรื่องเขียนเรื่องอ่ะ
ลูกเขียดเรื่อง
ออกแล้วปลาดุก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แกโต้นแค่นั้นก็ได้นะ
โอ้
<laughs> แขนมาหินใจ
ว่าปลามันอยู่แถวนี้เหยียบลายกันเนาะ
เออ
เมื่อกี้นี่ถืออยู่
โอ้
แกโต้นแค่นั้น
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มุดนี่ย้อมคือกันเนาะ
ฟู
แนวเขาบ่เคย
เคยละกับหมดผู้คือกัน
มันลงไปฝั่งหลังว่า
ฮะ
ว่าอยากเอาที่ชิ้นปลูกใช่
<laughs>
มันลงไปฝั่งหลังกันว่า
ออกทางนั้นมึงผลุมออกมึงสิออกว่ามัน
ลุมบ่ได้แล้วเนาะมีแต่เปิดออก
แหก
เอาทางมัน
ขาดพอเลย
เอาหัวมันออกข้างในมัน ขาดคือปีกายขาดคนนั้น
ไปได้กระถึกเนาะ
ปลาดุกเด้อสิได้กินแต่ปลาดุกเด้อใครมันได้
อ่ะ เออ
ปลาละคือเป็นว่า
ไม่นับตาดอก
พูดมันอยู่ตรงพูนปลา
เฮ้ย
อยู่เบิดนี่แหละ
สองสี่หกคนพี่น้องเอ้ย
น่าแต่เก่าอยู่ตามแคมเนาะ
อืม
ว่าเขาบอกเห็นมีป่าอีก
ว่านี่ละเหยียบมาเดียวก็ออกแล้วไม่หมดลงไปหมด
หามาเนาะมาแช่น้ำไว้ในคลองนะ เนื้อปลาสิตาย จักได้ยักโตหรือบ้างให้เอาบ้างเนาะ ให้บ้างเนาะ โอ้ยได้เท่านี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตึกแต่เฮิงเติบเลยได้นี่นะ มาด้วยเอาสิเอาสิค้างไว้
ใหญ่เป็นอะไร
เอาไว้เนาะมาไว้เนาะ พูดนะไข่น้อย
ไข่น้อยแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกพี่ใช้เบิ้งมองมันบาดนะลูกพี่ บาดแผลนะ โอ้ยโห บาดที่เท่า
จำบ่
คือบ่อยากเห็นค่ะโอ้ยเลือดเลือดสัตว์ออกเลย
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกพี่เฮาโดน หายแล้วพี่น้อง <laughs> ไป เมื่อหาเมียหัวนี่ <laughs> ลูกพี่หายแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกข่อยก็บ่ใกล้คือกันได้
โอ้ยแล้วกันบาดนี่หมูมีผู้งมป่าซ้ำ
บ่ไหวเนาะ ปลาดุกนี่บ่ไหวยอมคือกัน
หมูมีผู้งมป่าซ้ำ
เนาะยอมบ่ได้ปลาดุก แต่ว่าคันใช้ยาเมาน่ะคือว่าไข้แน่
บาดเจ็บเลยพี่น้องเอ้ย
เออเศร้าเลยคือว่า
อืมตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย พากันขึ้นแล้วได้บาทเนี่ย เออมาเช็คเบิ่งก่อน เช็คเบิ่งปูเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม แล้วลงมาอัดหัวเลย
ถือคูบาทบ่บาทละห้าหกโล
เป็นอะไรปีนี้ พอได้ปนได้เจียวอยู่ป่ะ เอาก่อนพี่น้องเอ้ย
ปนพี่น้องเลย
ฮะ
พอได้ปน
นี่
คัน ต้มจำแจ่วนี่คือสิยากหน่อยนึง
เอ้ยพี่น้องนี่
ก็หลายอยู่มาเลยก็ได้ มันก็มีอยู่ไหน คันรวมกันมันก็หลายเติบ
ปลา
ตอนนี้แล้ว
ปลาสูตรปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย
ตึกบ่ได้โดนเนาะ ตึกแป๊บเดียว
เบิ่งของนี่นำ ขอใหญ่ก็ได้ป่ะ
พ่อใหญ่พี่ของพ่อใหญ่เรา
โอ้มีแต่ห้อยของนี่นะของคอยนี่นะมีแต่ห้อย นี่พี่น้องเอ้ย อึดเนาะ ปีนี้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ปลาต่างปีกาย
พี่กายไปจะพอจะใส่
ปีกายเนี่ยจากมาแต่ใส่ปีแล้วนะ
มา
โอ้ยพี่พี่น้องพี่
ตึกอะไรจะเบิด
ตึกเท่าใดก็เนาะ
ไฮไลท์อยู่พี่ตัวใหญ่พี่
จนว่า มีแต่ว่าสิเอาซำใดเนาะ
อืม
โอ้ย
หลายที่ได้ปีแล้ว
คนขึ้นเป็นเช้าสามสิบโล
พึ่งให้อ่าวด้วยตัวเนาะอ่าวอยากเบิ่งคักๆนะ มีหกกบ
อลีเลยเนาะห่อได้สาวสามสิบโลคนบกว่า
พึ่งด้วย โอ้ยให้บอกกว่าไปแล้วนี่
แต่ละเทือแต่ละสิบแต่ละสิบ
เออ
เด้พี่น้องเนี่ยตัวใหญ่อันนี้ โอ้เบลอเทอเลย
แล้วเราใช้คนไหน
คอ ฮะ
เราอยู่
ก็เห็นได้ก็ห้องแล้วเด้
เด้เฮือนหลังสีแดงกระเบื้องเนี่ย
อ่านี่ ติดกันกับเฮือนเขาลุงนี่ดิ
เอ้ยติดกันกินแรงกินง่ายน้ำกัน <laughs> ฮะ
พี่น้องกันนี่
เออ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี